ครับ การให้น้ำทุเรียน ผมมักพูดเสมอว่าทุเรียนเนี่ยเป็นป่าดิบชื้น นะฮะ พอป่าดิบชื้นปุ๊บเนี่ยแสดงว่าทุเรียนเนี่ยในทรงพุ่มเนี่ยความชื้นสัมผัสเนี่ยเขาชอบความชื้นสัมผัสสูง นะ เพราะฉะนั้นภายในทรงพุ่มอย่าพยายามไปแต่งใบให้โปร่ง นะครับหลายคนบอกว่าเอ้ยมันเป็นที่หลบซ่อนของแมลงกับเชื้อโรค จำไว้นะฮะ แมลงมันเหมือนกันหมด แมลงดีแมลงร้ายมันก็อยู่ด้วยกันถ้าแมลงร้ายมันอยู่ในทรงพุ่มได้แมลงดีก็ต้องอยู่ในทรงพุ่มได้ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นมันจะควบคุมกันเองหมดพวกคุณไม่ต้องไปอันนี้อย่าไปฆ่าอย่าไปทำอะไรโลกก็เหมือนกัน นะจุลินทรีย์ทั้งโลกนี้ ที่มันก่อปัญหาให้ให้กับให้ให้กับพืชอ่ะมันไม่ถึง หนึ่ง สอง สามเปอร์เซ็นต์ หรอกนอกนั้น มันอยู่โดยธรรมชาติกับมันเป็นตัวควบคุม คุณอย่าไปทำให้สมดุลมันเสีย นะตอนนี้กลับมาเรื่องที่อันนี้ก็คือ ทรงพุ่มไอ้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 การให้น้ำทุเรียน นะ การให้น้ำทุเรียน นะต้องคอยดูนิดนึง นะต้องคอยดูนิดนึงก็คืออย่าให้ทุเรียน ใบเฉาใบเฉาคือใบตก ช่วงบ่ายพอแดดร้อนจะจัดปุ๊บใบตกใบตกก็แสดงว่าน้ำเลยขึ้นไปไม่พอ น้ำขึ้นไปไม่พอมีอยู่สองอย่าง ก็คือเราเร่งใบมากเกินไป แล้วทำให้ใบมากกว่ามีมีมีปริมาณมากกว่า คุณภาพรากที่ ที่ที่จะดึงน้ำขึ้นไปส่งให้ นะทำให้ทำให้เอ่อ ทำให้ใบมันคายน้ำมากจนกระทั่งน้ำดึงไม่ทันเพราะฉะนั้นใบมันก็จะปิดปากใบ ใบมันก็จะสลด นะเขาเรียกใบหลับ นะทั้งที่แดดจัดๆอยู่เลย นะทั้งที่แดดจัดๆอยู่เลยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ อยากจะฝากพวกเราให้ให้ให้อันนี้นิดหนึ่งก็คือเวลารดน้ำดูนิดหนึ่ง นะเช้าขึ้นมารดน้ำที่ผมบอกว่าเช้าขึ้นมารดน้ำเนี่ยไม่ใช่ว่า เอออันนี้เลยก็คือผมต้องการลดอุณหภูมิ ในแปลงแค่นั้นเองเพื่อให้อุณหภูมิมันต่ำที่สุด ตื่นเช้าขึ้นมานะฮะ ก่อนแดดออกเนี่ย นะอุณหภูมิน้ำเนี่ย เวลาเราไปเติมใส่หน้า ในแปลงเนี่ยมันจะทำให้อุณหภูมิมันลดจัดลดลดต่ำลง นะฮะ เพื่อที่จะให้ อุณหภูมิบริเวณหน้าแปลงเนี่ยต่ำที่สุด พอกลางวันมานะฮะ แดดออก ช่วงที่แดดจัดที่สุดนะฮะ อุณหภูมิ ตอนเช้า หรือกลางคืนเนี่ยกับ ตอนกลางวันเนี่ย พยายามอุณหภูมิให้มันเกินสิบองศา มันจะทำให้พืชโตเร็วที่สุด นะนี่เป็นข้อมูลทางทางวิชาการเลย นะเพราะฉะนั้นเวลาเราสิ่งสำคัญก็คือเวลาลดน้ำลดแค่ ดิน ชุ่มชื้นอย่าเปียกแฉะถึงกับน้ำเดนไหลทิ้งเลยไอ้นั้นผมขอห้าม เพราะเวลามันไหลทิ้งเนี่ยมันเอาทุกอย่างไปด้วย แล้วมันสูญเสียโดยเปล่าประโยชน์ นะเพราะฉะนั้นคุณถ้าคุณรักจะทำทุเรียนจริงเนี่ยคุณต้องละเอียด จะบอกว่าไม่มีเวลาผมอย่างนั้นผมนี้ ไม่ต้องมาคุย เพราะอย่างนั้นมันเป็นสภาวะที่ควบคุมได้แต่คุณไม่ทำ เรามาปรึกษา ผมซึ่งเป็นโค้ชให้ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไง หรือมีอย่างเดียวคือผมต้องไปรดน้ำให้คุณ ฮะ เพราะฉะนั้นคุณรดเช้าเสร็จช่วงนี้อากาศแล้งจัดเลยอะไรนะคุณอาจจะบ่ายไปรดอีกทีหนึ่ง ช่วงที่ก่อนที่ใบมันจะหลับ รดอีกทีหนึ่งเย็นไม่ต้องรดฮะกลางคืนต้นไม้ไม่ได้ใช้น้ำ นะแล้วเสร็จแล้ว ความชื้นในดินมันเดี๋ยวมันเฉลี่ยกันเอง สิ่งสำคัญ ถ้าคุณอยากลดน้ำน้อย ประหยัดน้ำประหยัดพลังงานประหยัดเวลาของคุณเนี่ย นะ คุณสร้างฉนวนนิดหนึ่ง คุณสร้างฉนวนนิดหนึ่งก็คือปรุงห่มบ่มฟื้นดิน นะมันจะทำให้คุณประหยัดน้ำมากเลยประหยัดพลังงานเลย นะแล้วเวลาจะรดน้ำคุณใช้เวลาไม่เยอะ ห้านาทีสิบนาทีดินชุ่มละ นะหรือบางทีคุณไม่มีเวลา คุณอาจจะทิ้งล้างวันสองวันยังได้เลย นะครับ นะเพราะฉะนั้น ก็อย่างที่ผมย้ำอีกอันหนึ่งก็คือทุเรียนเป็นพืชป่าดิบชื้น นะ นะ หน้าดินของ ป่าดิบชื้นของต้นทุเรียนก็คือ ซากพืชที่เต็มไปด้วยหมดเพราะฉะนั้นเราเรียนแบบซะ ซากพืชนะ นะ ที่มันร่วงหล่นลงมาทับทับถมกันคุณไม่ต้องไปทำปุ๋ยหมักคุณไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ นะหรือปุ๋ยอินทรีย์เคมีมาใช้ นะแค่คุณ หาอินทรีย์วัตถุหรือซากไอไอหรือวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาห่มมาปรุงห่มบ่มพื้นดินแค่นั้นเอง จบแล้วครับ นะครับ โอเคนะครับครับผม